นมขึ้นมาเลยทำให้ บารักัตมันเกิดขึ้นกับการที่นางเอาเด็กพี่น้องดูนะว่า ความดีงามเนี่ยเกิดขึ้นมาหลังจากที่ฮาลีมาเนี่ยได้ทำการเลี้ยงดูท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาเด็กกำพร้ามาเลี้ยง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงอะไรฮะจึงได้บอกกับเราถึงภาคผลของการเลี้ยงดูเด็กกำพร้า แล้วการเลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้บารักัตเกิดขึ้นในบ้าน เป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้รับริสกีต่างๆนะเพราะนั้นอย่าลืมว่าการดูเด็กกำพร้า ด้วยกับการความบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราจะได้รับภาคผลที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ให้กับเรานะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอานะวะกาฟิลุลยะตีม ฟิลญันนะฮะกะซา วะกอลบิอุศบะอิฮิซับบาบะวะนุสตอท่านนบีได้บอกว่าฉันกับคนที่ดูแลอุปถัมภ์เด็กกำพร้าเนี่ย ฟิลญันนะติฮากะซาจะได้อยู่ในสวงสวรรค์แบบนี้ หมายความว่าในสวงสวรรค์อยู่ใกล้ชิดกันเลย นี่คือตำแหน่งที่สูงส่งของคนที่ได้ทำการดูแลเด็กกำพร้านะ นี่คือการ เติบโตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและฮาลีมะก็ได้เอาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาคืนให้กับแม่ของนางนะในตอนนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอายุได้4ขวบหรือว่า5ขวบและพอเวลาท่านนบีอายุได้6ขวบแม่ของนางก็ได้ เสียชีวิตแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ไปอยู่ในการดูแลของ อับดุลมุตตอเลบ ซึ่งเป็นปู่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปู่ก็ได้ให้เกียรติกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างมากอยู่กับปู่ได้2ปีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้เสียชีวิต ปู่ของท่านนบีได้เสียชีวิตสับสนแล้วน้องชื่อเยอะ ปู่ของท่านนบีได้เสียชีวิตแล้วท่านนบีก็ได้ไปอยู่ในการดูแลของลุงตอนที่ท่านนบีอายุได้8ขวบนะ ซึ่งพี่น้องฮะในการที่ท่านนบีได้อยู่กับลุงเนี่ยตอนอายุ8ขวบเนี่ยแล้วท่านนบีอยู่กับลุงโดยที่อะไรฮะโดยที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็น เด็กกำพร้าและอยู่กับลุงพยายามที่ จะช่วยลุงในการทำนู่นทำไอ้นี่นะแล้วก็หนึ่งในงานที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำก็คืออะไรฮะท่านนบี เป็นคนที่เลี้ยงแพะ ดูแลการเลี้ยงแพะ ด้วยกับการรับจ้างเลี้ยงแพะไม่ได้แพะเองนะพี่น้องท่านนบีรับจ้างเลี้ยงแพะ หมายความว่าท่านนบีไม่ได้อยู่เฉยๆไม่ได้เป็นคนขี้เกียจท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามาบะอะซัลลอฮุนบียันอิลลาเราะอัลกอนัม อัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้แต่งตั้งนบีท่านใดขึ้นมานอกจากว่าต้องให้ทำการเลี้ยงแพะวะกอละอัศฮาบุฮุวะอันบรรดาซอฮาบะห์ได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าแล้วท่านล่ะ หมายความว่าท่านนบีก็เลี้ยงแพะเหรอท่านนบีได้บอกว่านะอัมใช่กุนตุอัรอาฮาอะลากอรารีตะลิอะฮลิมักกะฮ์ฉันได้เคยเลี้ยงให้กับชาวมักกะฮ์โดยที่ มีค่าตอบแทน เพราะฉะนั้นพี่น้องฮะ ตรงนี้เนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ถึงการตะวาดุของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบอกให้เรารู้ถึงการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะต้องไม่มีการไม่ตะกับบรแม้กระทั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังเป็นคนที่ รับจ้าง เพราะฉะนั้นการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นคนที่รับจ้างในช่วงแรกของชีวิตเนี่ย ถือเป็นหนึ่งในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือแบบอย่างที่ท่านนบีได้ทำเอาไว้ว่าท่านนบีเนี่ยรับจ้างเลี้ยงแพะเพราะฉะนั้นพี่น้องครับไม่มีใครที่เกิดมาแล้วมีความสมบูรณ์แบบเลยไม่มีใครที่เกิดมาแล้วมีทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ถ้าเราได้อ่านประวัติศาสตร์หรืออ่านประวัติคนที่ประสบความสำเร็จ ในการดำเนินชีวิตเนี่ยทุกคนต่างมีการลำบากมาแล้วทั้งนั้นเพราะฉะนั้นหนึ่งในแบบอย่างท่านนบีตรงนี้เนี่ยที่เราได้รับก็คืออะไรฮะการที่เราต้องลำบากก่อน และอัลลอฮฺตะอาลาก็จะ ประทานริสกีมาให้กับเราแต่การที่เราบอกว่าเราไม่มีงานทำฉันหางานไม่ได้ไม่มีการดำเนินชีวิตไม่ได้คือเราไม่แสวงไม่ขวนขวายหางานมันก็เลย ไม่มีอะไรแต่เราคิดว่าเราไม่ยอมทำงานที่อะไรฮะทำงานที่เป็นงานที่เป็นลูกจ้างรับจ้างแต่ท่านนบีได้วางแบบอย่างให้กับเราคือท่านนบีได้ รับจ้างเลี้ยงแพะแล้วก็มีแบบอย่างจาก ใครฮะพี่น้องจากนบีมูซา นบีมูซาก็เป็นคนที่เป็นลูกจ้างเขาเหมือนกันที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่ากอลาอินนีอูรีดุอันอุนกิฮะกะอิฮดะบะนะตัยยะฮาตัยนิอะลาอันตะจุรนีซมานีฮิญัจ ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่า ตอนที่นบีมูซาได้ไปอะไรฮะไป ขยับเปิดบ่อน้ำให้กับหญิงสาวนะ ให้กับหญิงสาวที่ต้องการมาตักน้ำแล้วก็พอเวลาหญิงสาวคนนั้นได้พานบีมูซาไปหาพ่อของเขาซึ่งในประวัติศาสตร์ บางเล่มหรือบางคนเล่าว่าเป็นนบี อายุบนะซึ่งในตรงนี้จากการตัฮกีกจากการได้วินิจฉัยการวิเคราะห์แล้วเนี่ยไม่ถือว่าไม่ใช่นบีอายุบเพราะว่าระยะห่างระหว่างนบีมูซานบีอายุบเนี่ยเป็นระยะห่างอย่างมากแต่เป็นคนคนหนึ่ง นะ เป็นคนคนหนึ่งที่ บอกกับนบีมูซาว่าฉันต้องการที่จะให้เจ้าเนี่ยแต่งงานกับลูกสาวของฉันสองคนเนี่ยเลือกไปคนหนึ่ง โดยที่อาลาอันตะจุรานีซามานียะฮิญัจ โดยที่ให้เจ้าเนี่ยทำงานรับจ้างทำงานให้กับฉัน พี่น้องดูนะว่าและนบีมูซาก็ได้รับ ในงานรับจ้างตรงนี้เนี่ยยอมเป็นคนที่อะไรฮะเป็นคนที่รับจ้างทำงาน เพราะฉะนั้นการเติบโตมาด้วยกับการฝึกฝนในการทำงานเนี่ย คือหนึ่งในแนวทางของความสำเร็จ เพราะแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เริ่มต้นด้วยกับการทำงานที่ยากลำบากในการเลี้ยงแพะและท่านนบีก็ได้บอกว่าบรรดานบีต่างๆเนี่ยก็เป็นคนที่ทำการเลี้ยงแพะกัน ทั้งนั้น เพราะนั้นพี่น้องฮะแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เป็นที่รู้จัก ในการที่ท่านเป็นคนที่ อะไรฮะมีมารยาท ที่ดีงาม แล้วท่านนบีได้อยู่กับลุงของท่านเนี่ยนอกจากท่านได้ทำการรับจ้างเลี้ยงแพะแล้วเนี่ยท่านนบีก็ได้เป็นคนที่ช่วยลุงในเรื่องของการอะไรฮะการเป็นคนที่ช่วยในเรื่องของการค้า และการค้าของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นการค้าที่ อะไรฮะมาจากการที่ท่านเป็นหนึ่งในคนที่มีมารยาทที่ดีงามดูในเหตุการณ์ที่ท่านหญิงคอดีญะห์ ก่อนที่จะแต่งงานกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านหญิงคอดีญะห์เนี่ยได้เป็นคนเป็นอะไรฮะเป็นเศรษฐีเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยแล้วนางก็จะจ้างคนเดินทางไปทำการค้า ให้ไปกับไมซะเราะห์ นะไมซะเราะห์นี่เป็นชื่อผู้ชายนะพี่น้อง ผมเรียนมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยได้ยินว่าท่านนบีเดินทางไปกับไมซะเราะห์ไมซะเราะห์เราได้เห็นมีตัวตาเนี่ยเราเข้าใจว่าชื่อเราะห์เนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงจึงงงมาตลอดนะงงมาตลอดว่าทำไมท่านนบีถึงได้เดินทางไปกับผู้หญิงได้ ซึ่งไมซะเราะห์เนี่ยเป็นชื่อผู้ชาย เป็นคนรับใช้ของท่านหญิงคอดีญะห์แล้วคอดีญะห์เนี่ยเวลาที่ทำการค้าเนี่ยคอดีญะห์จะให้ไมซะเราะห์เนี่ยเดินทางไปพร้อมกับพ่อค้าที่คอดีญะห์ได้จ้างมาและหนึ่งในพ่อค้าที่คอดีญะห์ได้จ้างก็คืออะไรฮะ ก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคอดีญะห์ได้จ้างท่านนบีให้ออกไปทำการค้าที่ดินแดนชามให้ไปกับไมซะเราะห์ และท่านนบีก็ได้รับการ อะไรฮะ รับการเป็นพ่อค้าทำตามการจ้างของท่านหญิง คอดีญะห์ พี่น้องฮะแล้วท่านนบีก็คือคนที่คอดีญะห์ได้จ่ายค่าจ้างมากกว่าคนอื่น เพราะท่านนบีเป็นคนที่ อะไรฮะได้ผลกำไรอย่างมากเนื่องจากท่านนบีเป็นคนที่ได้รับฉายาว่าอัสซอดิก อัลอามีน เป็นคนที่เชื่อถือได้เป็นคนที่ ซื่อสัตย์ซึ่งตรงนี้นะพี่น้องฮะสิ่งที่ ทำให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับผลกำไรอย่างมากเนี่ยก็มาจากมารยาทที่ดีงามของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้น หนึ่งในสาเหตุของความร่ำรวยก็คืออะไรฮะ คือการมีมารยาทที่ดีงาม พี่น้องย้อนกลับไปดูในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราในตอนที่ให้เราเลือกคู่ครองให้กับลูกสาวของเราเนี่ย ท่านนบีได้บอกว่าอิดาจากุมันตัรฎอนะฮูดีนะฮูวะคุลุกุฮูฟะซาวิจูฮ์ เวลาที่มีคนมาขอลูกสาวเจ้าเนี่ย ในเป็นคนที่เจ้าพอใจเขาในเรื่องของศาสนา แล้วในเรื่องของมารยาท ให้จัดการแต่งงานให้กับลูกสาวเจ้าไป ก็คือให้ทำการยกลูกสาวให้เข้าไป ด้วยกับสองประการนี้แล้วมาดูเหตุการณ์นี้นะเหตุการณ์นี้เนี่ยบทเรียนตรงนี้นะสอนให้เรารู้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย มีมารยาทที่ดีงาม แล้วคอดีญะห์จ้างท่านนบีเพราะท่านนบีมีมารยาทที่ดีงามแล้วท่านนบีได้ผลกำไรอย่างมากมายก็เพราะว่าท่านนบีมีมารยาทที่ดีงาม เพราะฉะนั้นมารยาทเป็นสิ่งที่ทำให้ เรามีความร่ำรวยขึ้นมาเพราะฉะนั้นท่านนบีก็เลยบอกเราว่าเวลาที่เราจะเลือกผู้ชายคนหนึ่งมาให้ลูกสาวเราเนี่ยให้ดูคนที่มีมารยาทเพราะด้วยกับมารยาทที่ดีงามเนี่ยมันจะทำให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยมีกำไร ทำให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยทำการค้าและประสบความสำเร็จในการค้า ไม่ว่าทำการค้า ไม่ว่าจะไปเป็นลูกจ้างทำงานของใครถ้ามีความซื่อสัตย์ถ้ามีศาสนาเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่อะไรฮะจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านนบีเลยไม่ได้บอกกับเราในเรื่องของการมองผู้ชายในเรื่องความร่ำรวย เพราะความร่ำรวยมันจะมาจากการมีมารยาทที่ดีงาม และอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้บอกว่าอะไรฮะ อียะกูนูฟุกเราะยุกนิฮิมุลลอฮุมินฟัฎลิหากพวกเขาทั้งหลายได้เป็นคนที่ยากจนเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะเป็นผู้ที่ทำให้พวกเขาทั้งหลายร่ำรวยขึ้นมาเพราะฉะนั้นการแต่งงาน ที่จะประสบความสำเร็จก็คืออะไรฮะแต่งมาจากการดูคนที่มารยาทแล้วก็ดูคนที่ศาสนาและความร่ำรวยมันก็จะมาหลังจากนั้นบารักัตที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้มันก็จะมาหลังจากนั้น นะ เพราะฉะนั้นหนึ่งในความชาญฉลาดของคอดีจานะคือการเลือกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการเดินทางมาทำการค้าแล้วท่านนบีก็ทำผลกำไรให้กับนางอย่างงามนี่คือหนึ่งในแบบอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางไว้ให้กับเราในการเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่เชื่อถือได้แล้วก็ได้รับผลกำไรอย่างมากมาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เติบโตมาด้วยกับการอะไรฮะด้วยกับการเลี้ยงดูของผู้ที่เป็นญาติใกล้ชิดของท่านนบีซึ่งมีการสลับปรับเปลี่ยนไป จากการดูแลของแม่ แล้วการไปถูกเลี้ยงดูจากแม่นมท่านหญิงฮาลิมะซาดียะห์กลับมาอยู่กับแม่ตั้งตอน5ขวบถึง6ขวบอยู่กับแม่แล้วพอ6ขวบอยู่กับลุงจนกระทั่งอยู่กับปู่จนกระทั่ง8ขวบแล้ว8ขวบอยู่กับลุง ตรงนี้นี่บ่งบอกให้รู้ถึงอะไรฮะ นักประวัติศาสตร์บอกว่าตรงนี้ได้บ่งบอกให้รู้ว่าท่านนบีเนี่ยได้มีการเคลื่อนย้ายคนดูแลของท่านไปเรื่อยๆเนี่ยบ่งบอกให้รู้ว่าท่านไม่ได้เติบโตมาจากการที่มีคนวางแผนให้ท่านเป็นนบี หมายความว่าคนคนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในการดูแลคนคนเดียวเนี่ยคนคนนั้นอาจจะวางแผนให้เด็กคนนี้เนี่ยมีความอยากในการเป็นสิ่งนั้นมีความอยากการสิ่งนี้แต่ท่านนบีเนี่ยมีการเปลี่ยนคนดูแลไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นท่านนบีไม่ได้ถูก มาจากการถูกวางแผนจากคนหนึ่งคนใดแต่การเป็นนบีของท่านเนี่ยบ่งบอกให้รู้ว่าท่านนบีถูกแต่งตั้งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเพียงแค่ส่วนย่อยในสาเหตุที่ทำให้เราเห็นว่าการเป็นนบีของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นนบีที่สัตย์จริงอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงดูแลท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยกับการให้ท่านนบีได้มีอีหม่านด้วยการให้ท่านนบีเนี่ยได้ห่างไกลจากสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีงามอัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่าอัลลอฮุยัจตาบีอิลัยฮิมัยยะชะวะยะฮดีอิลัยฮิมัยยูนีบอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์ทรงเลือกเฟ้น เลือกจากบรรดาสิ่งที่อัลลอฮฺบรรดาผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงสร้างมาเนี่ยเลือกผู้ที่เหมาะสม วะยะฮดีอิลัยฮิมะยูนีบและพระองค์ก็ทรงให้ทางนำไปสู่พระองค์เนี่ยกับผู้ที่อะไรฮะผู้ที่พระองค์ทรงทำการ ผู้ที่พระองค์ได้ถูกกลับทำให้กลับมาหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะอัลลอฮฺตะอาลาทรงเลือกเฟ้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ที่คอยปกปักรักษาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺได้ปกป้องท่านนบีให้รอดพ้นจากอามัลของญาฮิลียะห์ อัลลอฮฺได้ปกป้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้รอดพ้นจากการกราบไหว้รูปปั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้ปกป้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้รอดพ้นจากการที่เอาร่องท่านนบีนั้นจะถูกเปิดพี่น้องพวกชาวอาหรับในยุค ญาฮิลียะห์เนี่ยเรื่องของการ ลามกการอนาจารการต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่มันได้มีกันเกลื่อนของในดินแดนของชาวอาหรับแม้กระทั่งการตอวาฟรอบกะบะห์ ก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำการดะวะห์หรือก่อนท่านนบีจะไปทำฮัจญ์วะดะในปีที่10พวกอาหรับพวกชาวกุเรชที่ยังไม่รับอิสลาม การตอวาฟของเขาเนี่ยเป็นการตอวาฟรอบกะบะห์โดยที่ บางคนตอวาฟแบบเปลือยกาย ให้เข้าใจง่ายๆคือแก้ผ้าตอวาฟ ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยทำการตอวาฟเพราะอะไรนะพี่น้องเพราะชาวกุเรชเนี่ยคนที่จะเดินทางเข้ามาในนครมักกะเนี่ยเขามีความเชื่อว่าการเดินทางเข้ามาเนี่ยคุณจะต้องมาด้วยกับความบริสุทธิ์ จะเดินทางเข้าไปตอวาฟรอบกะบะห์ได้เนี่ยเสื้อผ้าคุณต้องบริสุทธิ์และเสื้อผ้าที่จะบริสุทธิ์เนี่ยคือเสื้อผ้าของชาวนครมักกะเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามาแล้วมีเสื้อผ้าของชาวนครมักกะคุณใส่เสื้อผ้าของชาวนครมักกะแล้วเข้าไปตอวาฟได้ แต่ถ้าไม่มีเสื้อผ้า คุณจะต้องถอดเสื้อผ้าแล้วก็เดินตอวาฟ และบางรายงานบอกว่าผู้หญิงที่เดินตอวาฟรอบกะบะห์นะพี่น้องใช้แค่ฝ่ามือ ปิดอวัยวะเพศของนางแล้วก็เดินตอวาฟ พอท่านนบีจะเดินทางเข้ามาทำฮัจญ์ในปีที่10ท่านนบีได้บอกว่าอัลลายะตูฟุบินเบตอุรยานะ อย่าให้มีการตอวาฟรอบกะบะห์ของคนแก้ผ้าเปลือยกาย แล้วหลังจากนั้น ญาฮิลียะห์ตรงนี้มันก็ได้เหือดหายไป ตรงนี้สอนให้เรารู้อะไรนะพี่น้อง มงบอกให้เรารู้ว่าการแต่งตัวที่จะแก้ผ้าเนี่ย มันเป็นการย้อนกลับไปในยุคของญาฮิลียะห์ กลับไปในยุคบรมโง่ ยุคของคนที่ อะไรฮะ ไม่มีการศึกษาอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าวะลาตะบัรรจนะตะบัรรุจันญาฮิลียะตินอูลา พวกผู้หญิงเนี่ยอย่าทำการอวดโฉม เหมือนกับการอวดโฉมของพวกญาฮิลียะห์ในยุคแรก เพราะฉะนั้นการแต่งกาย คือการปกปิดความสวยงามของผู้หญิง ชาวสวรรค์นะพี่น้อง ผู้หญิงที่เป็นชาวสวรรค์เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าอะไรฮะถูก เก็บเอาไว้เหมือนกับไข่มุกที่ถูกเก็บเอาไว้ หมายความว่าเป็นผู้หญิงที่อะไรฮะไม่ได้เพ่นพ่านออกมาเปิดอวดเรือนร่างให้กับคนอื่นได้เฉยชมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยย้อนกลับมาหาการคุมฮิญาบของสตรีนะพี่น้อง นี่เตือนด้วยความหวังดีนะการคุมฮิญาบของเราต้องไม่ใช่การคุมฮิญาบที่เป็นการโชว์ความสวยงาม แต่ต้องเป็นการคุมฮิญาบที่ปกปิดความสวยงาม เพราะฉะนั้นการแข่งขันกันในการแต่งตัวให้สวยงาม ในตามเทศกาลต่างๆนะพี่น้องบางครั้งเทศกาลต่างๆได้มีขึ้นเป็นการปฏิบัติตามสุนนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ได้มีการฝืนสุนนะในอีกมุมหนึ่งก็คืออะไรฮะคือมีการ ปฏิบัติในสิ่งที่ค้านกับสิ่งที่ท่านนบีได้สอน มีแม้กระทั่งว่าแม้ตอนนี้มีแม้กระทั่งการไปเลียนแบบกลุ่มชนอื่นนะคือการแต่งตัวตามอะไรฮะตามธีมสี ซึ่งตรงนี้แน่นอนนะเป็นการลอกเลียนแบบมาจากศาสนาอื่น และเป็นการฟุ่มเฟือยเป็นการสิ้นเปลืองและเป็นการโชว์ ความสวยงาม ซึ่งเราต้องออกห่างจากสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงห้ามเอาไว้ เพราะฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้รับการดูแลปกป้องจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รอดพ้นจากอะไรฮะให้รอดพ้นจากสิ่งที่เป็นอามานของพวก ญาฮิลียะห์ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเอาแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็นำมาสู่การปฏิบัติ ให้เป็นคนที่ได้รับว่าเดินตามแนวทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเราก็เรียนรู้แบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันต่อไปเรื่อยๆวันนี้เราก็หมดเวลาลงแล้วนะพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
จับมือกันกลับบ้านหน่อย
ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับเราก็มา พบกันนะพี่น้องเรามาอัดเทปเรื่องของประวัติศาสตร์
ตอนสามเลย
นะ หรือว่าเราจะพักไว้ 3-4
ได้
เพราะถ้าตอน3ตอน4ละหมาดไม่ทัน เดี๋ยวเราละหมาดก่อนแล้วกัน
งั้นเราเบรกละหมาดก่อน
เราเบรกก่อนเบรกละหมาดกันก่อน นะ
แล้วก็
ครับงั้นนี้ตอนนี้อันนี้ก็พักก่อนนะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เพราะมัน10 กว่านาทีครับ
ครับ